เมื่อมาถึงเวลาเอ้างานจะเริ่มขึ้นแล้ววันที่นี่มาชิงรางวัลแมันวะ
ครับ ครับผม
วันนี้เรามีรางวัลใหญ่ครับบริษัทคำพูดเหมือนจันขึ้นมาไง
โอ้โห
มายามพี่น้องทั้งผู้ใสพี่ละ
สุดยอดดี
มายามพี่น้องทั้งสีสมเด็จพี่ละมายามพี่น้องทั้งหนองแม่ควงพี่ละมายามพี่น้องทั้งเราล่อพี่ละ
สุดยอด โอ้สุดยอด ครับเดี๋ยว
เมื่อนี้มีรางวัลใหญ่ครับ นะ
เห็นนั่นโคตรสมที่แหลกของเรามันอึ้งถือกินฝนที่สนอง
ไม่หยัง
มันคืออึ้ง
มึงอย่าอ่ำกูคักกว่านั้นมึงเบิ่งคูหูกูเลย
เป็นยัง
อ้าวมาลูกสาวมาลูกมา ผู้เชิญรางวัล
ผู้เชิญรางวัล
โอ้ย
โอ้โห อุปาท
ผู้เชิญรางวัลมันควรจะไปแข่งขันรายการนางงามอึ่งไปจังสัน
ไม่ที่ดาช้าง
นี่นะ
เจ้าอย่าสมาว่าอย่าสมาอ่ำลูกสาวข่อย
เอ๊ะแต่ว่า อีนี่บ่ธรรมดาดิ
กลัวสิหาได้ผมธรรมดาได้นี่
ไปเอาอยู่ใช้พออุปาท
ปาดโธหาคูเป๋าอยู่พุ่นแล้วนั่งรถไฟพุ่นแล้วนี่
อุปา
ไม่หยัง
ท เดี๋ยว
โอ้
นางงามเสื้อรางวัลแม่ไม่ละมาไข่หำใหญ่เจ้า
ลูกสาวข่อย
อี นี่คนมีอนาคต
ฮะ
อนาคต
อุ้ย
อนาคตไกลมันบ่
บ่ตำรวจกับทหาร
บ่เบาหวานกับความดัน
ปาดโธ
สองอัน
ได้สองอย่าง อ่ะถ้าอย่างนั้นเริ่มเกมโชว์เลยนะครับวันนี้จะเป็นการบอกใบ้ทายคำการทายคำนี่ถ้าเห็นแล้วนี่ห้ามบอกคำตรงๆครับถือว่าฟาวให้เป็นใบ้คำเอาครับถ้าตอบไม่ได้ให้บอกว่าผ่าน
บอกไป นี่ โอเค
หรือจะเรียกตัวช่วยก็ได้
จ้า
อ่ะเริ่มเลยมาทำเปียงปงกันผู้ใดจะได้วันที่นี่เรียนก้อนมาเลยไหม
ไป
ตอบชิงกันเป่าชิงชุบ
ตอบได้คัก
มา เป่าชิงชุบได้
เป่าบ่
เก่งแค่กูถนัด
เป่า
อมขี่มาก เป่ายิงสุกบ่เป็นเป่าหน้าเขา โอ้
อย่าตีผู้เฒ่าอย่าตีผู้เฒ่า
เป่าจังสี่แหมเป่าจังสี่แหมเป่าจังสี่แหม
อ๋อ
เป่าชิงชุบ เอาชนะ
ไม่อยากแจ้งสีชนะ
เอาไข่หามันสองแหม
เออแม่นความมัน
โอ้ย
ยับยับยับ
โอ้ยเขาเอินกระดาษกับกันไก่แห้งคน
เอาบอก
เจ้าน่ะแพ้เอาทีมชนะมา ใครจะเป็นคนใบ้คนแรกเชิญครับ
มามึงเอาดีๆนะ
ในเวลาที่จำกัดเพียงแค่30 วินาที
สาธุ ขอให้กูได้รางวัลกลับบ้านโคราชกูเด้อ
คำแรกเริ่มครับ
มันก็ติดตอบได้เนาะปึกเป็นตะปึก
ไม่ยังสู
เอาโกโซตอบอะไรครับ อยากตอบอะไร
ไปมา เร็วเร็วเวลาจะหมดเวลาแล้ว
เดี๋ยว
ฮะ
ยังมีสี่ขา
สี่ขา
สี่ขา
คนเล่นไพ่
คนเล่นไพ่แม่มันยังไง
เล่นจะได้สมองกูด้านเมื่อแล้วเนี่ย
พ่อแม่มันสี่ขาสี่ขา
สี่ขาเก้าอี้เก้าอี้
มันบ่เป็นเก้าอี้ เป็นชัดเป็นชัด
เป็นชัด ขี้เกียจ อีแก
ใหญ่กว่านั้น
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 กับแก กับแก
มันบ่เป็นเขาแก่
ไปยังอ่ะ
ดำดำมีสี่ขา
ดำดำมีสี่ขาอ๋อควาย
สัตว์
เนี่ย
ไอ้เหี้ย
เอ้าไม่ยังอีก
มึงบ้ากูเห็นหนัง
กูจะด่ามึงหยังกับมึงมาดำดำไง
หมดเวลา
โอ้ยเวลา
มึงบ้าคอยอ่ะ
แม่มึงเลย
ที่มาได้ยังเลยคำที่ถูกต้องก็คือคำนี้ครับ
โอ้ซ่านั่น
มึงเบิ่ง
มึงก็บ่เฮ็ดจังสี่ให้กูน้ำแน่นี่ ปอบกินซีนมึง
ดำดำมีสีขาโอ้
เอาทีมต่อไปเรียนเชิญครับเอาทีมค่ายมาไปเนี่ย
ดำดำมีสีขาคนเล่นไพ่แล้วตอน โอ้ยบ้านข่อยเล่นแต่ละ10ขาพูด
ที่พ่อตายได้ดัมมี่มึงไปไทย
อย่ามาเย้ยกูเด้อ
ฮะ ไปปะไทย
อ่ะ ระวัง
เอาไปสิไทย จะเป็นผู้ตอบเอา
นั่งครับนั่งคนตอบนั่งครับ
เอาตอบ
นะ
ขอดู <laughs> ง่ายนิดเดียว ในอวัยวะของคนเป็นส่วนหนึ่งอวัยวะ
อะไรวะ ได้รถ
ได้รถง่ายๆดำดำ
ไปเลี้ยง ดำดำ
ยาวๆ
ยาวยาว
มีขน
เท้าแขน ดำดำยาวยาวขึ้นต้น
คือตัวนี้คอควาย
คอควาย
ดำดำยาวๆมีขน
โอ้ยมันจังไรกูว่ากล้าตอบ
ว่าจังไร
หัวหน้าบ่หักค่าโต
มึงอย่าปึกไหลนะ
นี่เบาได้บ่เดี๋ยวนี้
เอาได้
เบาได้ยี่ลีติ
ดำดำยาวๆมีขน
พอควายเป็นบ่
คอควาย
พอแขนเป็นบ่
เอา
เบาได้บ่กล้าตอบ
โอ้ย
เด็กน้อยกับเบิ้งน่ะแต่มันจังไร
มันหมดเวลา
โอ้ยอีปึก
ว้า สมน้ำหน้า
จังไรไฟใหม่เนาะเฮ้อดำดำดำยาวๆมีขนขึ้นต้นด้วยคอควายกะค่อยทนเลย
มึงมาปึกขักแถว
เอาปืนจังไหนดำดำยาว
คำตอบอยู่ด้านหลังครับไม่ต้องเถียงกัน
อู้มีคอควาย
โน
แม่หยังนี่
คิว
สั่นหือเง่านี่
เงาเติบ
มีขนบ่นี่
มี
อีปึก
เป็นผู้กอง
โอ้ยจะแม่นตอบยัง
อ้าวทีมต่อไปเชิญครับ
อ้าว
บอกมึงขายเลย
มึงให้กูไทยมึงดิมึงเอาดีๆนะ
เออ
กูจะทำให้ชัดเจนเลย
เอออีนี่คือจีดอกสมองมันใส
แม่น
ใส่หัวไป
อ้าวเกมเริ่มครับคำต่อไป
คำต่อไป เฮ้ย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 
อ่ะ
ง่ายง่าย
ง่ายว่ะ
เออ
เครื่องบินเครื่องบิน
เครื่องบินแม่มึงแก ตัวน้อยๆเล็กๆเครื่องบิน
เครื่องบินตกเครื่องบินตก
เออนั่นแหละพอมึงตายแล้ว เนี่ย
นกนก
นกถูกแล้วนกถูกแล้วถูกแล้วนี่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 
นกน้อยอุไรพร
โอ้ยความได้ มันถึงแล้วนี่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 
นกหี
บอกมึงได้มันบ่แม่น
นกนก นก
หมดเวลา โอ้ย มึงแหกตามึงนั่น นี่กูสิบอก
นก
เออนี่
แต่
เออ นี่
แต่
ทั้งนี่มึงกับปึกนั่นน่ะ
ผีตี
มึงคือว่านกแต่แค่เดียวเนาะ
เอามาตามพอมึงติดเครื่องบิน
อ่ะทีมต่อไป
กูเอง
เราไปตอบไปสิไทย
มา
เอา
รับรองเลย
คำต่อไป
ขันกูบ่เก่งกูไม่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านหรอก
เอาดีๆนะ
พี่น้อง พร้อมแล้ว
เอาดี
เริ่ม
ๆเดี๋ยวเดี๋ยว ฟาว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 
ยัง
กรรมการแจ้ง ปิดไม้ที่นังครับ ฟาวฟาว
ฟ้าวยังเนาะ
เอากรรมการแจ้งปิดไม้ผู้ข่อยสิตอบถึง
มันดับไปสองตัวแล้ว
เอา
มึงจะเผาแล้วทั่วโลกมึงเนี่ย
เอาเรื่อง มีหู มีหู มีติง มีติงเป็นหีม เป็นมีขนขึ้นต้นด้วยหอยหีบ ไป มีหูมีติงมีหีมมีขนแล้วก็มีหอยหีบ
โอ้ยมันหยาบโพด
ต่อมันบ่หยาบ
มันหยาบ
มีหูหอยหีบมีติงติง
หมดเวลา
ปึกมึงหนาคักสนองโอ้ย
ขึ้นต้นด้วยต่อเต่ามันวะ
หอยหีบ
หอหีบ
เออ
หอหีบ มีติงมีติงมีหูว่าย
มีหีม
เอ้ย
มึงเขาขึ้นมาหยาง
โอ้ยกอันเดียวละ
อันไหน
อันไหน
โอ้ยกู
เอาดูคำตอบครับ
ดู จางลีจางไร คือพ่อจะได้เจ้าของมากกว่าผี
เป็นคือกันเหมือนว่าผู้ใหญ่บ้าน
เฮ้ยเขามีโอกาสอยู่
อ่ะทีมต่อไปเชิญครับ
ฝึกไรแต่ตอบก็ถือจะ
ไปมึงไป
กูแก้ตัวเด้อ
โอ้ยมึงอยากแก้ต่อแต่พอแก้ก็เป็นตะเบิงอยู่
กูย่านมันผ่านกูเอง มึงเฮ็ดดีๆนะ
เออเอา
มึงเฮ็ดดี
เกม เริ่มครับ
ๆเอา ไปไทยแต่แม่ ฮะ ยังก็
เนี่ย
ชะนีชะนี
วะ แค่เหรียญแหม่
คิงคองคิงคอง คิงคอง
แถมหมดเวลา
โอ้ยมึงปึกแค่มึงมาที่แต่ยังชิงข้องนะมา
กูหูตั้งแต่อันแรกแล้วแต่กูบอกข่าวว่า
ว่าโลด
ได้ยัง
มันสิเตะปากกู กูเลยว่าจะชะนีกับคิงคอง
กูเซ็งไปแห้งแล้ว กูเซ็งแล้วไปใส่ก็ไม่แต่ลิงแต่ลิง นี่แหละกูหนีจากเสียงอีสานมากกันย้อนลิงเนี่ย
เออก็บอกว่ากันเดินเนี่ยเล่าไม่เนาะ
ก็เริ่มมาถืออีกครับ
เอินหน้าไหมเอินหน้าไหม
เออ
เอิ้นไม่เนี่ย
อุ้ยไก่ตี
โอ้ยไก่ตีกับบ่คือดอก
คือหยัง
อุ้ยมันคือง้อบามันหน่อยแต่เนาะ
เอา ยังไม่ยังครั้งนี้ประเทศนี้เอาทีมต่อไปเอาเลยเรียนเชิญครับ
เอาให้มันได้
พีก
ว่าแล้วง่ายทีเลย
พีกอย่ามาผึกอยู่นี่
ฮะ อยู่อสม
เกมเริ่มครับ
ชิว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 
หัว ไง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 
วาย
เป็นอวัยวะของคนเรา
อะไรยังไงอีกแล้ว
ถือ ขึ้นต้นด้วยต่อเต่า
ต่อเต้าอีกแล้ว
อยู่ในหว่างขา ต่อเต่า มีรู <laughs> มียิ้มอยู่สองยิ้ม
ต่อเต่ามีรูมีขนวะ
มีขนด้วย
โอ้ยอันเดียวอันเดียวอันเดียว
มันบ่แม่น
มีขน มันแหล่ๆวะ
แหล่ๆอยู่
มันเป็นนอๆวะโอ้ยอันเดียวอันเดียว
หมดเวลา
ไม่กูจะดูว่าแต่มันคือจีไปรอง
จะมึงมา นี่ห้านี่เนาะ
คำตอบอยู่ด้านหลังคุณครับ
ตูด
โอ้
เอาทีมต่อไปครับเวลามาแล้วเอาเวลาจะหมดแล้วนะครับรายการของเราทีมต่อไปเชิญครับ
แจกตัวไม่ไง
ฮะ
แจกตัว
กูดีๆนะ กูย่านบ่นั่น
เกมเริ่มครับ
ตื่นเต้นเนี่ยพี่น้องเอ้ย โอ้ย มันสิหมดเวลา คันว่าได้กันหนีสูหนี
ถูกต้องครับ
อีหยังวะ
เออ เอาคือสิกินไง
เอากูชนะเฉยอ่ะ
กูว่า
เกมเดินต่อครับคำที่ตอบได้เหรอเกมเดินต่อ
โอ้ฟุกตายโอ้ไม่ขับปากกู
คำต่อไปเริ่มครับ
ดีดี
ให้ใบนะครับให้ใบ
เฮ้ยไปกูเนี่ย เร็วๆมันจะไปไหน โอ้ยสอง
อ่ะ
เอาผ่านก่อนครับ ผ่าน
ถูกต้องครับ
มันเป็นวันอีหยังของกูนี่ชู
เอา
นี่วะขาดสิได้บินมากขึ้นนกเจ้าผู้คุณว่า
ไป
ชนะหมด
ทีมชนะได้แก่ทีมของยายแหลมและยายคำม่วน
เอา เดี๋ยว เดี๋ยวจะฟ้อนหายากมึงตี
ยัง
เฮ้ยภาษาตอบว่าหนีกับพันนี่คือขึ้นสีได้เหรอ บ้าบ้าบ้าเฝ้า
อะไร
แล้วตอบมาจากไหน
ฮะ
อ๋อ
แล้วตอบมาจากไหน
เอาตอบมาหนี
อะไรอีกมัน
เอากับพานมันก็ถือไปได้สนะ เขาก็ได้ใบได้หรอเอาเชิญรางวัลปลอบใจสำหรับทีมที่แพ้วันนี้นะครับเทียบหลังคายเด้อเอาเป็นรางวัลเครื่องทำน้ำอุ่นครับ
ของเราที่หนึ่งของเราที่หนึ่ง
ก็ยังดี
มอบให้เขาเลย
รับแบบมอดมอดมอดโอ้ ไฟใหม่บอกเขาแล้ว
ไม่ยังไม่ยัง
มอด
นะ
มอด
มึงเอิ้น
มอดไฟนั่นแหละ
กูก็ว่ามันเอิ้นกู
ว่าจะมันปึกไต่มาเนาะซ้ำสิมอดไฟเกิดมอดว่าเป็นไต่มันเลย
เอามึงสิเหี่ยวใส่ดิมาดิ
อ่ะสำหรับรางวัลผู้ที่ชนะเลิศได้แก่พัดลมเครื่องใหญ่ๆหนึ่งเครื่อง มา
โอ้ย
รางวัลที่หนึ่ง
ดีใจสำหรับผู้ที่ชนะเลิศนะครับ
เอาจังสิซะกูขอเอาอันหมอหนึ่งซะไป
เอามา
บ่ได้เด้งว่าสิได้ลูกอยู่สิแม่ต้มน่อง
มึงมารับเอา
น่องว่า
เอาไปสองออเดอร์
พวกนั้นเขาบ่มีแนวใด
นะ
พวกนั้นบ่มีแนวใด
ว่ามีอะไรจะไหน
ให้เป็นรางวัลสดด้วย
นี่เลย
ว่าเขาได้แล้ว
ว่า ตัวไหนคือตัวจะมาต้มน้อง
คือบ่เอา
เป็นรางวัลจากปลอบใจจากบริษัทคำคุณขอเสียงปรบมือให้กับทีมผู้แข่งขันอีกทั้งสองทีมด้วยนะครับ จากบริษัทคำคุณศรีสุขจำกัดด้วย